สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ ชาวราศีพฤษภทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนกันยายนปี 63 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่ 1 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ หยิบได้เป็น4ไม้เท้านะคะ เป็นเรื่องงานธุรกิจนะคะ เขาบอกว่างานนะคะจะสำเร็จสมบูรณ์ด้วยดีนะคะ ผลออกมานี่คือ เป็นหน้าที่พอใจนะคะ หรือเขาเรียกว่า ถ้าจะเริ่มทำธุรกิจนะคะ ขนาดย่อมก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดี การงานนี่คือเริ่มมั่นคงแล้วนะคะ สำหรับท่านที่ได้งานใหม่นะคะ แล้วก็อยู่ในตรงบริษัทนี้นะคะ ก็ จะอยู่ได้นานเลยนะคะ 5 ปีขึ้นไปแหละ แล้วก็มีเกณฑ์อาจมีเกณฑ์นะคะ ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง นะคะ ก็ หรือจะมาขยับขยายเป็นธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ ก็ถือว่าดีเป็นธุรกิจขนาดย่อมที่ เล็กถึงกลางนะคะ ก็ได้นะคะ ใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป หยิบได้เป็นไพ่6ดาบนะคะ ไพ่6ดาบตัวนี้ก็จะหมายถึงเขาเรียกว่าการต่อสู้อุปสรรคหรือปัญหาที่มันมีณตอนนี้นะคะ ช่วงนี้ยังไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้นะคะ ให้รอเวลาและโอกาสนะคะ ปัญหามันจะคลี่คลาย ไปด้วยระยะเวลานะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปรีบเร่งนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะ เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรมันได้ มันจะมี เวลาของมันนะคะ เป็นสเต็ป เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ช่วงนี้ มันก็จะเหมือนเรือนะคะ ที่ลอยอยู่ในน้ำ ก็คือรอคลื่นซัดเข้าฝั่งหรือว่าลอยไปเรื่อยๆ เหมือนอย่างในรูปไพ่นี่แหละค่ะ ก็ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มันจะผ่านไปได้นะ แต่ว่ารอเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ใบที่3นะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังก็หยิบได้เป็นไพ่เดอะสตาร์ ไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่า ควรหาเวลาไปพักผ่อนร่างกายนะคะ ร่างกายเราต้องการพักผ่อนฟื้นฟูจิตใจด้วยนะคะ เป็นอยู่ในช่วงที่ร่มอาจจะไปในแหล่งที่เป็นแม่น้ำ น้ำตกทะเลอย่างเงี้ย หรือมีโอกาสได้ไปเกี่ยวกับ ทำกิจกรรมที่มีน้ำ มันจะทำให้จิตใจเรา เย็นนะคะ จิตใจเราเย็นขึ้นนะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่านิ่งๆสถานการณ์ทุกอย่างจะนิ่งไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของความจริงช่วงความจริงที่ถูกเปิดเผยนะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่อยากให้ใครรู้ และก็จะมีคนรู้ความลับตรงนั้นนะคะ มันก็จะเหมือนรูปเนี่ยค่ะ รูปผู้หญิงที่อยู่ในไพ่เนี่ยนะคะ เปลือยเลยไม่มีอะไร ก็คือเป็นช่วงเวลาของความจริงถูกเปิดเผยนะคะ ช่วงเวลาที่พักผ่อน แล้วก็นิ่งๆนะคะ ร่างกายต้องการความนิ่งทำให้ใจเย็นมากขึ้น แต่ว่าความจริงตรงนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากนะคะ ใบที่4นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวงก็หยิบได้เป็น8ถ้วยนะคะ เขาบอกว่า ให้หลีกหนีออกมาจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนะคะ แล้วก็ ให้คุณนั้นล้มเลิกสิ่งที่คุณคิดแล้วมันไม่ดี นะคะ ก็ตรงนี้ดูเอานะคะ ดูเอานะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ไกลกันกับครอบครัวหรือคนรักนะคะ หรือว่า หรือเป็นดวงที่ต้องพลัดผ่าน เขาเรียกว่าพลัดพรากจาก ถิ่นฐานบ้านเกิดไปไกล นะคะ ตัวนี้อาจจะ บางคนก็ไปอยู่ต่างประเทศหรือทำมาหากินที่อื่นนะคะไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักไม่ถึงกับว่าหย่าร้างหรืออะไรนะคะ แค่ต้องได้ห่างไกลกันจากครอบครัว นะคะ อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันบ้าง แต่ไม่ถึงกับว่าเลวร้ายมากนะคะ ใบที่5นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง เขาบอกว่า ได้ตัวนี้นะคะจะเป็น ไพ่8ไม้เท้า เป็นการแตกแขนงกิ่งก้านสาขา ธุรกิจหรือการงาน ที่คิดจะขยับขยายนะคะ ขยับขยายธุรกิจอะไรต่างๆ ก็ได้เป็นช่วง เขาเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็มันจะมีโอกาสทำให้คุณเจอแบบเขาเรียกว่านาทีทอง เพราะฉะนั้นนะคะก็คือรีบทำงานตั้งใจนะคะ โอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อนมาเป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์แน่ค่ะ เพียงแต่นะคะ เราต้องขยันหรือสำหรับท่านที่จะเรียนต่อเหมือนกันนะ จะเรียนต่อมีเกณฑ์นะคะ ถ้าเราตั้งใจนะคะ ผลการเรียนเราจะดีขึ้นแน่ค่ะ ใบที่ 6 นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต ก็หยิบได้เป็นอัศวินนะคะ ถือเขาเรียกว่าเหรียญนะคะ การเงิน ช่วงนี้นะคะ การเงินไม่ได้มีปัญหานะคะ คือเป็นคนที่ตั้งใจทำมาหากิน ขยันทำมาหากิน ไม่ค่อยยุ่งเรื่องของคนอื่น เพราะว่าตัวเองก็ปวดหัวพออยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ให้ตั้งใจขยันเท่านั้นนะคะ ขยันทำงานเก็บเงินเรื่องคนอื่น ยังไม่ต้องไปคิด ยังไม่ต้องกังวล เพราะว่าตัวคุณนะก็มี เรื่องที่ให้คิดอยู่เหมือนกันนะคะ ใบที่ 7 นะคะ ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัยก็หยิบได้เป็นไพ่ The Tower นะคะ ไพ่ตัวนี้เขาบอกว่า ก็มีเกณฑ์ให้ระวังอยู่นะคะ เรื่องอุบัติเหตุข้าวของพังต้องจ่ายเงินนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เกี่ยวกับการเดินทางก็ให้ระวังเหมือนกันนะคะ ยวดยานพาหนะต่างๆนะคะ หรือถ้าวิธีแก้เคล็ดนะคะ อาจจะจัดมุมห้องนะคะ จัดมุมห้องต่างๆ ย้ายใหม่ ย้ายโต๊ะ แก้เคล็ดนะคะ แต่ถ้าท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์นะคะ เขาเรียกว่าตกแต่งบ้าน สร้างบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นแง่บวก ถือว่าดี หรือถ้าทำอะไรเกี่ยวกับก่อสร้างนะคะ บางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ไปที่ 8 นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างได้เป็น 9 ถ้วย ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่า จะเรื่องความรักคนโสดนะคะ ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะ เขาเรียกว่ามีโชคด้านความรัก หรือก็จะมีการเข้าอกเข้าใจกันอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังเหนื่อยอยู่ เพราะว่า มีคนเข้ามาเยอะอยู่นะคะ หรือว่ามีความคิดความเครียดภายในครอบครัวหรือความรู้สึกความรักนี่แหละนะคะ เป็นเกณฑ์นะคะ อาจจะมีคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ มาพูดมาคุย ด้วยนะคะ มันเป็นเลข2 แต่บางท่านนะคะ ถ้าเป็นความรักเพศเดียวกัน อันนี้ ก็ดีถือว่าโชคดีนะคะ ไปที่ 9 ความคิดภายในใจก็เป็น 9 ไม้เท้านะคะ คู่แข่งก็ เกี่ยวกับ มีพลังมีอำนาจเยอะนะคะ ไม่ความสามารถของคู่แข่งไม่ได้น้อยไปกว่าท่านเลยนะคะ อาจจะเป็นคู่แข่งด้านธุรกิจ เช่นเราทำ เปิดร้านขายของชำ ก็จะมีร้านหนึ่งขายของชำ หรือเรา เกี่ยวกับ ขายเหล้าขายเบียร์ร้านเขาก็ขายเหล้าขายเบียร์ อันนี้เขาเรียกว่า คู่แข่งที่มีพลังอำนาจนะคะ เช่นทำงานนะคะ ก็เหนื่อยถ้ามีคนที่จะต้องมา present หรือเราต้องไป present งานแข่งกับคนอื่น เพราะฉะนั้นอย่างที่แม่บอกไปนะคะ ก็ ค่อยๆคิดให้รอบคอบนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เรื่องงาน บทใบที่10นะคะ บทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เป็นควีนนะคะ เป็นราชินีนะ ถือเขาเรียกว่าเป็น ไม้เท้านะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ก็จะมีอำนาจนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจจะประสบความสำเร็จนะคะ ลูกนะ แต่คนที่ ว่างงานนะคะ ก็ให้รอไปก่อน นะคะ แต่ว่าก็มีเกณฑ์อยู่นะ มีเกณฑ์เลื่อนขั้น มีอำนาจอะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม นะคะ มีความรู้ความสามารถต่อให้ งานยากแค่ไหนนะคะ มันก็จะผ่านไปได้ เพราะว่าด้วยความรู้และความสามารถของคุณนะ มีเกณฑ์นะคะ ที่ผู้ใหญ่จะ เข้าตากรรมการจะชอบผลงานของคุณ นะคะ ก็สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนกันยานะคะ เกณฑ์ที่เด่นเลยก็จะเป็นเรื่องงานนี่แหละเรื่องงานความสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี อาจจะมีอุปสรรคเหนื่อยบ้างนะคะ ทั้งงานแล้วก็ที่จะเริ่มทำธุรกิจลองขยับขยายนะคะ มีเกณฑ์ที่มันจะรุ่งเริ่มรุ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้ เข้าตาผู้ใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนความรักนะถึงอาจจะมีเกณฑ์ได้ไกลหรือว่าพลัดพรากจากครอบครัวหรือ เขาเรียกว่า ไกล ถิ่นฐานบ้านเกิดนะหรือว่าไกลจากคนรักนะคะ แล้วก็ คนที่โสดอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่เคยมีครอบครัวเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ มีเกณฑ์โชคดีด้านความรักนะคะ ส่วนการเงินนะก็ยังอยู่ในภาวะที่ดีไม่ได้เลวร้ายนะคะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ขยันทำงานเก็บเงินนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องเก็บนะ ต้องมีสตินะคะ แล้วก็ ถ้าเป็น เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะ ตอนนี้ก็ยัง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ นะคะ ก็จะประมาณนี้ส่วนปัญหาที่มันมีนะคะ ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะ ยังไม่สามารถ ไปลัดขั้นตอน สู่ความสำเร็จได้นะคะ ต้องเดินสายตรงเท่านั้นไม่มีทางลัด นะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งถ้าท่านไม่ได้มีเกณฑ์ซื้อของเข้าบ้าน ตกแต่งบ้านแก้ไขบ้านก่อสร้างนะคะ ก็ให้ ย้ายมุมห้องนะคะ ปรับเปลี่ยนโต๊ะทำมุมต่างๆนะคะ อันนี้ให้มันแก้เคล็ดนะคะ ก็ขออวยพรให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนกันยานะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ สวัสดีค่ะ